สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นแกงไก่ใส่หยวกค่ะ ไก่ปุ่นจะใช้ไก่เนื้อแข็งนะคะ ไก่เนื้อแข็งเนี่ยต้องเคี่ยวให้นานน้อยค่ะ แต่ว่าพอสุกแล้วเนี่ยจะอร่อยกว่าไก่นิ่มค่ะ ก็มีเครื่องในด้วยนะคะ เครื่องแกงถีค่ะ เครื่องแกงจะใช้เยอะกว่าปกตินะคะ เพราะว่าแกงใส่หยวกเนี่ยจะดูดความเผ็ดของเครื่องแล้วก็ความเค็มของกะปิค่ะ กะปิค่ะ หยวกกล้วยค่ะ ปุ่นใช้กะทิกรองนะคะ วันนี้ใช้ซ่องกรองค่ะ น้ำสะอาดแล้วก็เราก็ใส่เกลือลงไปค่ะ พอเราหั่นหยวกเป็นชิ้นก็เอามาใส่ในหม้อค่ะ จะทำให้หยวกไม่ดำค่ะ เอาเฉพาะส่วนที่นิ่มด้านในค่ะ หั่นบัวเป็น หั่นหยวกแบบนี้นะคะ หยวกจะมีใยนะคะ ถ้าเอาไปแกงแบบไม่กวนใยออกก่อนก็จะทำให้หยวกไปมัดรัดกันเป็นก้อนค่ะ กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะให้หมดค่ะ ใส่กะทิกรองลงไปค่ะ ใส่กะทิไปนึ่งกรองก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งถ้วย คุณจะเคี่ยวไก่ก่อนค่ะ ถ้าใครไม่อยากเคี่ยวไก่นานๆและอยากกินไก่ที่นุ่มก็ใช้ไก่เนื้อนะคะ เคี่ยวไก่ให้เปื่อยก่อนค่ะ เคี่ยวจนเนื้อไก่พอเริ่มเปื่อยแล้ว ก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ กะปิค่ะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนให้เครื่องแกงซึมเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ เครื่องแกงเข้าเนื้อไก่ดีแล้วใส่หยวกลงไปค่ะ เคี่ยวต่อไปให้หยวกสุกค่ะ หยวกกล้วยเริ่มสุกแล้วกับปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คุณใส่น้ำตาลอย่างเดียวนะคะ เพราะความเค็มได้จากกะปิแล้วค่ะ ใส่หัวกะทิไปอีกค่ะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ เดือดอีกรอบก็เป็นอันเสร็จนะคะ แกงค่ะ แกงไก่กับหยวกก็แกงง่ายๆนะคะ ก็เหมือนแกงกะทิทั่วไปค่ะ แต่ถ้าใช้ไก่ที่ว่าต้องการใช้ไก่บ้านหรือว่าไก่ที่แข็งสักนิด เพื่อนๆก็ต้องใช้เวลาเคี่ยวนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการที่จะ กินไก่ที่ว่าเหนียว อยากกินไก่หนุ่มๆก็ใช้ไก่เนื้อค่ะ แล้วก็ไม่เสียเวลาในการเคี่ยวด้วยค่ะ ค่ะวันนี้ครัวคุณปุ่นลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครัวคุณปุ่นด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ